ย้อนอดีตดูนะครับ พระพันปีหลวงหลงอยู่กัวกิโยติน พระนางหลงอยู่นะครับ ประสูติในปี สองพันสี่ร้อยหก ทรงเป็นมเหสีของจักรพรรดิกวางซี ตอนที่จักรพรรดิถูกควบคุมขังอยู่โดยอำนาจของพระนางซูสีไทเฮา ทรงทำหน้าที่เป็นสายลับคอยรายงานความเคลื่อนไหวของจักรพรรดิแก่องค์ซูสีไทเฮา เมื่อทั้งสองพระองค์สวรรคตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด พระราชินีม่ายหลงอยู่ก็ได้รับตำแหน่งพระพันปีหลวง ทรงมีอำนาจในการดูแลจักรพรรดิเด็กผู้อี้ ในสถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่ปกติ แม้พระนางจะมีอำนาจ และทรงไม่มีความสามารถในการบริหารบ้านเมืองเหมือนพระนางซูสีไทเฮา หยวนซื่อไข่นะครับ ชอบเล่าเรื่องการปฏิวัติในฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ให้กับพระนางฟัง และก็เล่าเรื่องความสยดสยอง ในขณะที่หลุยส์ที่สิบสี่ ถูกนำไปประหารโดยกิโยติน พระนางไม่รู้จักกิโยติน แต่เมื่อหยวนซื่อไข่เล่าให้ฟังบ่อยๆ พระนางก็ทรงเกรงกลัวชะตากรรมแบบหลุยส์และก็ราชวงศ์ฝรั่งเศส คำเกลี้ยกล่อมแกมขู่เข็นของหยวนได้ผลนะครับ พระนางยอมลงลายเซ็นในการสละราชสมบัติของจักรพรรดิผู้อี้ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทันทีที่พระนางจรดปากกาลง เป็นอันสิ้นสุดการปกครองในระบบฮ่องเต้ของจีนที่มีมามากกว่า สามพัน ปี หลังจากนั้นพระนางก็ตรอมพระทัยสวรรคตในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก หนึ่งปีหลังจากการสถาปนาระบอบใหม่ขึ้นในจีนนั่นเองนะครับ